สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk นะครับ และในวันนี้นะครับที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นเวลาตีสองนะครับ <laughs> ซึ่งตัวเกมเนี่ยได้มีการปล่อย patch ยี่สิบแปด ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่รออยู่ตอนนี้เนี่ยก็ไปโหลดกันได้แล้วนะ patch มาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าใน patch นี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แบบรวบรัดนะ เราจะไม่สาวความมากนะครับ เพราะว่าเราทำไปแล้วเนาะค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ patch ยี่สิบแปด นะฮะ เรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือหมวกใหม่ ห้า อย่างนะครับ โดยจะมาในธีมของหน้าหนาวนะ ซึ่งทีมงานนะครับจะแจกให้ฟรีๆเลย ถ้าทุกคนนะครับทำการล็อกอินในวันนี้ จนถึงวันที่ สิบ มกราคมปีหน้านะครับ หมวกทุกใบนะครับจะถูก add เข้ามาโดยอัตโนมัติเมื่อถึงเวลานะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ล็อกอินก็พอนะครับ เรื่องที่สองต่อมานะครับคือ ระบบวิถีกระสุนนะครับ ตอนนี้ได้ถูกตัดออกไปแล้ว ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งเลยนะครับ ที่ว่าไอ้กระสุน Tracer อ่ะมันหายไปแล้วนะครับ เออ ใน Open Beta มันเคยอยู่นะ แต่ว่าปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เนี่ยระบบนี้ได้หายไปแล้วนะครับ ไม่อยู่แล้วนะ โคตรเสียดายมากๆเลยครับ ต่อมาเรื่องที่สามนะครับ ก็ตามกันมาติดๆเลยนะ ระบบปรับ เอฟ โอ วี นะครับ ได้หายไปแล้วนะครับ ไม่อยู่เหมือนกัน เออ ไม่สามารถปรับได้แล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะ เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่โคตรน่าเสียดายมากๆเช่นกันครับ ต่อมาครับเรื่องที่สี่ ระบบ Pack Ultimate Edition ปัจจุบันนะครับยังอยู่เหมือนเดิม สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เรื่องที่ห้าต่อมาครับคือ Map Providence Ridge นะครับ มีการปรับเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย แต่ Map อื่นๆนะครับ จะมี shader ต่างๆที่เข้มกว่าเดิม และจะไม่ได้มีการเปลี่ยนสภาพอากาศเหมือนกับ Map Providence Ridge นะครับ เรื่องที่หกต่อมา ระบบ Outpost และบ้านเพื่อนเปิดไฟ ปัจจุบันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สามารถทำงานได้ดี ไปลองกันได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ คือระบบความหนาแน่นของซอมบี้ ปัจจุบันนะครับจะมีการระบุโดยใช้เป็นพื้นที่สีแดงเข้ามา ระบุไว้ว่าบริเวณตรงนั้นน่ะมีซอมบี้อยู่ค่อนข้างเยอะ และถ้าหากเราเคลียร์ไปแล้ว บริเวณตรงนั้นเนี่ยจะเริ่มกลายเป็นสีเทาขึ้นมานะครับ ระบุว่าปลอดภัยแล้วนั่นเองนะ จะเห็นได้ชัดมากๆนะครับ ถ้าเราไปตี Plague Heart โอเคครับ โดยรวมแล้วก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับประเด็นต่างๆใน patch ยี่สิบแปด นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ patch ยี่สิบแปด พร้อมให้ทุกคนนะครับได้เข้าไปเล่นแล้วนะ อย่าลืมไปโหลดกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ